เขาว่าร้อนๆอย่างเงี้ยเราต้องอาบน้ำนะ มันถึงจะแก้ร้อนได้ดีที่สุด และการอาบน้ำเนี่ย มันก็ต้องใช้สบู่ใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ยเรามีสบู่เมล่อนละออฟาร์มมานำเสนอนะ สบู่ชนิดเนี้ยฟอกแล้วเนี่ย ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสขึ้นมาทันที เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าเมลอนเนี่ย มันช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้ดีเลยนะ ที่สำคัญมันต้านอนุมูลอิสระได้ดีด้วยแหละ สบู่เนี่ยทำจากกลีเซอรีนแท้ๆ ไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะ สีที่ได้ก็เป็นสีจากธรรมชาติเหมือนกัน ที่ละออฟาร์มเนี่ยเราทำสบู่แบบนี้มาสองปีแล้วนะ สบู่ชนิดใหม่ที่เรานำเสนอก็คือสบู่กูต้าเมล่อนแบบนี้ สีขาวขาว นวลนวลแบบนี้ รับประกันฟอกแล้วอ่ะจุดด่างดำแลดูลดลงอย่างยิ่ง ไม่ได้โม้นะ แต่เนี่ยยอดสั่งซื้อครั้งที่เท่าไรก็ไม่รู้ เพราะเราทำมาสองปีแล้ว มันจะต้องใช้ได้ผลจริงๆ ไม่งั้นเขาไม่สั่งซ้ำหรอก งวดนี้กระปาเข้าไปเกือบร้อยก้อนเลยนะ สบู่ทำเองแบบนี้เราใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ เพราะว่ามันแพงมากเลย เราทำเองใช้เอง นักเลงพอนะจ๊ะ หรือถ้าใครอยากซื้ออยากหาเอาไว้ใช้ เมื่อเจอละออฟาร์มไปขายที่ไหน สอบถามกันได้เลยนะ สบู่แบบนี้มันมีไม่เยอะหรอกนะ เพราะว่าเราทำของเราเอง นอกจากสบู่ก้อนแล้วเรายังมีสบู่เหลวด้วยนะ อันนั้นก็ดีมากเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ชอบใช้สบู่ก้อนนะ สบู่ของเราเนี่ยฟอกแล้วอ่ะไม่มีกลิ่นตัวเลย เหงื่อออกก็ไม่เหม็นจัก เป็นสูตรของมอธรรมศาสตร์เขาให้ไว้นะ ไม่ใช่สูตรเราเองหรอก เราทำมาสองปี เขาพัฒนาให้เราได้ดีจริงๆจากอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขาช่วยมาส่งเสริมและพัฒนาให้เราก็ดีจริงๆนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง มีทั้งสบู่ก้อนและสบู่เหลวเลยนะ ใครชอบแบบไหนก็ลองหาซื้อหาคุยหา เอามาใช้กันได้นะ ละออฟาร์ม